กราบสวัสดีเด้อ สวัสดีสำบายดี FC ที่เคารพรักทุกๆคนเนาะพี่น้อง มาพบพ้อกับพ่อสายปานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปไปก็ประมาณ 4-5 มื้อแล้วล่ะ เพราะว่าบ่าวเซนเฮ็ดงานเนาะ กับบวกกับฝนตกนำล่ะพี่น้อง แล้วก็แฟนก็เฮ็ดโอนำ ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็มีเรื่องอยากจะมาถามพ่อแม่ FC เนาะ ทุกคนเลยล่ะ เอ้ย พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ว่าไผเคยเจอแบบนี้บ่นะ และบ่าวเซนอยากจะปรึกษาแหน่หั้นนะว่า เรื่องภาษีนี่พี่น้องเอ้ย ภาษีนี่หั้นบ่าวเซนก็เอาง่ายๆก็บ่รู้จักเนาะ ก็เลยว่าอยากมาถามพ่อแม่ FC ทุกคนเนาะว่าผู้ใดแบบเสียภาษีประจำปี เสียภาษีแบบรายรับรายจ่ายมันหลายหั้นนะพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องเสียภาษีหั้นนะ บ่าวเซนก็อยากจะรู้เรื่องตัวนี้เนาะ เพราะว่ามีคนบอกมาว่า ถ้าเกิดค่าแรงเกินจาก 700 นี่หั้น ต้องเสียภาษีทุกคนเนาะพี่น้อง บ่าวเซนก็เพิ่งมาคิดได้เด้อ เออว่ะ อันนี้ก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่าวเซนก็มันค่าแรงก็เกินตัวนี้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่อยากบอกดอกว่าตัวเลขเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เคยบอกไปแล้วว่าคลิปที่แล้วเนาะ กับบ่าวเซนมาฮู้อีกเทื่อหนึ่งก็แฟนบ่าวเซนเนาะ เพิ่นพาบ่าวเซนไปสมัครงานอยู่หม่องหนึ่ง เพราะว่าบ่าวเซนนี่บ่เคยเฮ็ดงานบริษัทพี่น้อง บ่เคยเป็นพนักงานบริษัท บ่เคยแบบเข้าเฮ็ดโรงงานนะ เอาง่ายๆซะ บ่เคยเฮ็ดประกันสังคม บ่เคยเฮ็ดประกันชีวิต แล้วก็บ่เคยเสียภาษีอิหยังที่ทุกคนเฮ็ดกันนะ หรือว่าผู้ใดเฮ็ดกันนะ บ่เคยเฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้อง เอาง่ายๆซะ เพราะว่าสายของบ่าวเซนนี่ส่วนหลายสิมานำผู้รับเหมาแหน่ มาเป็นลูกน้องผู้รับเหมาแหน่ แต่ว่ารับงานจากบริษัท แต่ว่าคนที่เฮารับเงินหั้นก็คือเป็นผู้รับเหมาของบริษัทจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็เป็นลูกน้องเพิ่นจั่งซี้นะ เคยแบบว่ามาแต่แบบนี้ บ่าวเซนหั้นก็เลยว่าอยากถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า เรื่องภาษีนี่หั้นมันจั่งใดนะพี่น้อง แบบบัดเทื่อนี้พอรายรับของบ่าวเซนนั่นมันสูงนะพี่น้อง มันหลายนะ แล้วก็ค่าแรงของบ่าวเซนมันก็เกินยอดตัวนั้นอีหลีนะพี่น้องนะ อันนี้ก็สิมาขอปรึกษาพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้ว่ามาอวดค่าแรงพี่น้องหรือว่าหยังเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือขอความรู้เนาะ แล้วบัดเทื่อนี้แฟนบ่าวเซนนั่น เพิ่นพาไปสมัครงานหม่องนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่เคยไปสมัครหั้น แล้วบัดนี้เพิ่นก็ถามเรื่อง ประกันสังคมพี่น้อง เพราะว่าการเสียภาษีนี่ปุ๊บ มันขึ้นอยู่กับประกันสังคม แม่นอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าแฟนบ่าวเซนเนี่ย คือถ้าอยากเฮ็ดประกันสังคมนี่ต้องเสียภาษี สาวพลอยหั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นก็ว่า เออ ตัวนี้บ่าวเซนก็บ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดนะพี่น้อง พอถามคนที่เฮาไปสมัครงานนำ เพิ่นก็บอกว่าน่าจะเกี่ยวนะ เขาถ้าจะทำประกันสังคม จะทำประกันสังคมเนี่ย เขาต้องเช็คยอดรายรับรายจ่าย ไอ้การเงินของเฮาจั่งซี้นะพี่น้อง แบบใดแบบใดจั่งใด คือแบบว่าสิเฮ็ดประกันสังคม เพิ่นต้องเช็ครายรับรายจ่ายของเฮานำหรือเปล่าพี่น้อง ปีต่อปีนะ ว่าเฮาเสียภาษีหรือเปล่า แล้วเฮาจั่งได้เฮ็ดประกันสังคมหั้นนะ บ่าวเซนก็บ่รู้จักเนาะ อันนี้ก็เลยว่ามาถามพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้บัญชีบ่าวเซนนั่นเป็นธนาคารเนาะ ที่รับโอนตลอดนะพี่น้อง แล้วบัดนี้มาเอะใจก็คือ แฟนบ่าวเซนเพิ่นได้งานแล้ว บัดนี้เพิ่นได้งานแล้วปุ๊บ เพิ่นก็น่าจะถามเพื่อนร่วมงานเพิ่นหั้นล่ะพี่น้อง เพื่อนร่วมงานเพิ่นหั้น แบบคล้ายๆ แบบว่า น่าจะถามเผื่อบ่าวเซนนำหั้นนะ เพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำนะพี่น้องเนาะ มันต้องเสียภาษีเท่าใด เท่าใด เท่าใด แบบใดนะ บ่าวเซนนั่นก็คิดว่าอยากไปแบบลองไปเฮ็ดบริษัท เอ้ย ลองไปเฮ็ดประกันสังคมเบิ่ง ลองไปอิหยังเบิ่งจั่งซี้นะ เผื่อมีแบบ เพราะว่างานบ่าวเซนมันขึ้นที่สูงขึ้นหยังจั่งซี้นะพี่น้อง อยากจะเฮ็ดประกันสังคม แต่ว่าแฟนบ่าวเซนน่ะ คือคล้ายๆ แบบว่าน่าจะห่วงเรื่องภาษีบ่าวเซน สาวพลอยนี่ เพิ่นน่าจะห่วงเนาะ เพราะว่าเพิ่นรู้หั้นนะ รายรับรายจ่ายของบ่าวเซนมันจั่งใดนะพี่น้อง มันจะสูงเกินไปหรือเปล่า สูงเกินแบบพนักงานแบบ เขาเอิ้นว่าพนักงานโรงงานนะพี่น้อง คือบ่าวเซนบ่ได้มาอวดเนาะ แบบอันนี้คือถามเป็นความรู้เนาะ น่าจะคิดแบบนั้นหรือเปล่าหั้นนะ เพราะว่าบ่าวเซนบ่ได้เฮ็ดประกันสังคม แล้วก็บ่มีประกันหยังสักอย่างเลยพี่น้อง คือสมมุติว่าเจ็บตัวมาก็คือรักษาเองเบิดนะพี่น้อง แบบว่าบ่มีประกันบ่มีหยังเลย งานของบ่าวเซนหั้น อันนี้คือแบบว่ามาถามเป็นความรู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคิดอยากจะเฮ็ดประกันสังคมนะพี่น้อง แล้วเพิ่นสิเช็คเรื่องภาษีคือเพิ่นว่าบ่หั้นนะ มันสิเกี่ยวกันบ่กับรายรับรายจ่ายของเรานะพี่น้อง พอดีแฟนบ่าวเซนหั้นเพิ่นก็ได้งานเฮ็ด เพิ่นก็ถามลูกพี่เพิ่นเนาะ หรือว่าถามเพื่อนในงาน ในที่ทำงานนำกันหั้น ว่า การเสียภาษีนี่ รายรับรายจ่ายนี่ มันต้องตกปีละเท่าใด แล้วก็ค่าแรงมันต้องตกวันละเท่าใด เขาจั่งสิได้เสียภาษีเนาะ แล้วก็เงินผ่านบัญชีเฮามันต้องตกปีเท่าใดหั้นนะพี่น้อง บ่าวเชนก็บ่ฮู้จักตัวนี้หั้นอีหลี มันต้องตกปีละจักล้าน หรือ 4-5 ล้านบ่ จั่งเสียภาษีจั่งซี้นะ บ่าวเชนก็บ่รู้ เพิ่นก็เลยถามเพื่อนร่วมงานเพิ่นหั้นล่ะ เรื่องภาษีหั้น เพิ่นก็เลยบอกว่า ให้ลองไปถามไอ้อำเภอเบิ่งพี่น้อง ไปถามอัยการ คือไปถามหยังแหละ บ่าวเชนก็จำบ่ค่อยได้เนาะ เพิ่นว่าสิพาไปถามเนาะ เรื่องไอ้อันนี้ล่ะ เรื่องภาษีนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็สิเช็คไอ้อิหยังเกาะ เช็คไอ้บัญชีเฮาหั้นนะ บัญชีรายรับรายจ่ายของเฮาว่าเดือนหนึ่งนี่มันเงินหมุนเวียนมันอยู่ประมาณเท่าใดซี้นะพี่น้อง แต่สำหรับบ่าวเชนเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเกินค่าแรง 400 หรือ 500 นะพี่น้อง บ่าวเชนก็คิดว่าจั่งซั้นนะ เพราะว่าบ่ฮู้จักเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเสียภาษี เพราะว่าบ่เคยเป็นผู้รับเหมา หรือแบบว่าจั่งใด แบบบ่เคยเฮ็ดประกันสังคมจั่งซี้นะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแนะนำมาแหน่นะว่า จำเป็นต้องไปถามบ่ เพราะว่าแฟนบ่าวเชนนี่สิพาไปถามเนาะพี่น้อง เพิ่นสิพาไปถามเรื่องภาษีนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพื่อนร่วมงานเพิ่นหั้นเว้าว่า โอ้ย ถ้าแฟนค่าแรงเยอะขนาดนี้น่ะ ต้องเสียภาษีนะ เพราะว่าค่าแรงมันเกิน 700 หรือ 600 จั่งซี้ว่าซั่น มันต้องเสียภาษีนะว่าซั่น อันนี้แฟนบ่าวเชนก็มาบอกเนาะว่า เธอต้องไปกับฉัน ฉันจะพาเธอไปถามเนาะพี่น้อง ว่าไปถามเรื่องภาษีนี่ล่ะ ว่า เพราะว่าปี 70 เพิ่นว่าเพิ่นสิเช็คทุกคน เช็คยอดทุกคนน่ะ ต้องเสียภาษีเบิด เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่บ่าวเชนนั่นสิไปถามกับเพิ่นหั้นล่ะ ก็คิดไว้อยู่ว่าสิไปถามกับเพิ่น มันอาจจะย้อนหลังนี่ เพิ่นว่ามันหลายแฮงเด้พี่น้อง ย้อนหลังเงินค่าภาษีย้อนหลังนะ บ่าวเชนก็บ่รู้เนาะว่าภาษีคือหยัง ยังบ่รู้เลย ฮู้แต่ว่าเงินเดือนเหลือเท่าใดเท่าใดนะพี่น้อง <laughs> คันเว้าอีหลีเนาะ เพราะว่าบ่าวเชนก็มันบ่เคยที่สิได้รับหลายปานนั้นนะ แต่ว่าค่าแรงมันก็สูงอีหลีเนาะ แต่ว่าบ่าวเชนก็ฮู้อยู่ดอก ค่าแรงมันประมาณนี้ส่ำนี้จั่งซี้นะ แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิเสียภาษีคือเพิ่นน่ะนะพี่น้อง แต่อันนี้อยากจะมาถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดเคยเสียเนาะ คันว่าเป็นบริษัทเพิ่นอาจจะเป็นแบบยอดหักหรือเปล่าพี่น้อง หักจ่ายภาษีต่างหากให้เฮาจั่งซี้หรือเปล่า บ่าวเซนก็บ่รู้จักนะ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดอีหลีพี่น้อง พนักงานโรงงานหรือจั่งใดก็บ่เคยเฮ็ดอีหลี เฮ็ดแต่นำผู้รับเหมา จนได้ค่าแรงส่ำนี้นะพี่น้อง เฮาก็บ่เคยได้เสียภาษีจักเทื่อ ตอนนี้ก็แฟนเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นยังทันได้เลิก มื้อนี้น่าจะเลิก 5 โมง แล้วผมบ่าวเซนที่ถ่ายคลิปนี้เนาะ ก็เพราะว่ามาถามว่าจำเป็นต้องไปถามบ่พี่น้อง ต้องไปถามก่อนบ่เรื่องภาษีนี่ หรือว่ารอจนปี 70 ก่อน ให้เขาตรวจสอบก่อน เฮาจั่งเสียให้เขา กับเฮาไปถามเขาก่อนนี่ อันใดสิดีกว่ากันนะพี่น้อง เฮาไปถามเขาก่อนว่ารายรับรายจ่ายเฮาจำเป็นต้องเสียบ่จั่งซี้นะ อันที่บ่าวเซนกังวลนี่คือพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นว่าเว้าให้ทางแม่สายปานเนาะ เอาง่ายๆ ซะ บ่แม่นเว้าให้ทางแม่สายปานดอก คือตอนที่บ่าวเซนไปอยู่ลาวเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเงินไทยลาวกันนะพี่น้อง เงินไทยลาวเข้ากันนะ แล้วบัดนี้เพิ่นโอนเข้าบัญชีบ่าวเซนเพื่อที่สิกดเงินสด อยู่ช่องเม็กหั้นนะพี่น้อง ธนาคารบ่าวเซน เพราะว่ามื้อหั้นตู้ธนาคารพาณิชย์เพิ่นมันเสีย บ่าวเซนน่ะใช้กสิกรเนาะ คันคนที่เคยไปหั้นสิรู้จักเนาะว่าสิมีตู้กสิกรเนาะ อยู่ทางเข้าช่องเม็กนะพี่น้อง ทางเข้าช่องเม็ก ทางเข้าด่าน ตม. หั้นนะ มันสิมีตู้กสิกรเนาะ แต่ว่าตู้ไทยพาณิชย์นี่สิมีอยู่ข้างห้างทองก่อนที่สิเข้ามาเนาะ ร้านทอง ข้างๆ ร้านทองหรือเปล่า หรือข้างๆ ร้านแว่นตานะพี่น้อง มันสิมีตู้ไทยพาณิชย์เนาะ แล้วก็เซเว่น มันสิมีตู้ไทยพาณิชย์ ตู้กสิกรสิอยู่ทางเข้าเลยพี่น้อง ทางเข้าไอ้ด่าน ตม. ช่องเม็กเลย มันถึงจังหวะช่วงที่เพิ่นเฮ็ดเงินไทยลาวเนาะพี่น้อง บ่าวเซนก็บ่รู้จักดอกกับเพิ่นว่ายอดเงินหยังหยังเท่าใดนะ แบบตู้มันตายเนาะมื้อนั้นเนาะ บ่าวเซนก็เลยว่าแบบคล้ายๆ แบบว่าเว้าเอาง่ายๆ ซะ คือแบบว่าเฮาครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ตอนนั้นเฮาก็บ่คิดหยังเนาะ ว่าเป็นเมียเฮาจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ว่าเจ้าโอนมาเข้าบัญชีข้อย โอนเงินมาเข้าบัญชีข้อยเด้อ แล้วข้อยสิกดเงินให้เป็นเงินสดนะพี่น้อง กดเงินสดให้ในตู้กสิกรหั้นพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเซนใช้กสิกรเนาะ เพิ่นก็สิโอนมาให้เนาะ แต่ยอดน่ะมัน เอาง่ายๆ วงเงินมัน ที่บ่าวเซนเช็กเบิ่งน่ะ วงเงินมันอยู่ประมาณ ปีนั้นมันอยู่ประมาณ 2 ล้าน 2 ล้านกว่าบาทพี่น้อง ที่บ่าวเซนเช็กเบิ่งนะ มันแบบคล้ายๆ แบบว่า คันว่าเอาง่ายๆ ซะ ช่วงนี้มันก็แฮ่งไอ้อิหยังก็พี่น้อง ไอ้บัญชีม้า บัญชีหยังนะ เพราะว่าโอนเข้าปุ๊บแล้วก็กดออกจั่งซี้นะพี่น้อง โอนเข้าปุ๊บกดออก โอนเข้าปุ๊บกดออกจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าเราเอาเงินสดนะ มันเป็นเงินเพิ่นเฮ็ด เงินไทยลาวตอนนั้นนะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้รู้เนาะว่า แต่ว่าเฮาก็คล้ายๆ ว่า เฮาเป็นครอบครัวเพิ่นจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเรื่องภาษีอิหยังอิหยังสิได้เสีย สิฮู้จั่งซี้นะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วบัดนี้ เมียกะ ไอ้แฟนบ่าวเซนก็มาเช็กเบิ่งว่าวงเงินปีนั้นมันเท่าใด มันก็แม่นอีหลีพี่น้อง มันก็ ถ้าเพิ่นตรวจสอบอีหลีก็ว่าแม่นแท้ๆ บ่าวเซนต้องเสียภาษีอีหลีนะ แต่ตัวนี้ก็ต้องไปถามเพิ่นก่อนนะพี่น้อง ก็เลยว่าถ่ายคลิปถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นนะ ว่าวงเงินมันเข้า มันหลายแฮงหั้นนะ เพราะว่าเฮ็ดเงินนะหั้นเนาะ บ่าวเซนก็บ่รู้ดอก บัดนี้แฟนก็แฮ่งมาเว้าว่าปี 70 นี่หั้น เพิ่นสิตรวจสอบเบิด แม่นหรือบ่แม่นอีหลีก็บ่จักเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เลยถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนว่า แต่ว่าวงเงินบ่าวเซนน่ะ มันหลายอีหลีในปีนั้นเนาะ เฮาสิได้เสียภาษีบ่นะพี่น้อง ก็เลยว่าอยากมาถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ผู้ที่ว่าเคยเฮ็ดเคยเสียภาษี วงเงินมันขั้นต่ำปีหนึ่งมันต้องเท่าใด เท่าใด เท่าใด แบบใดจั่งใดพี่น้อง จั่งสิได้ต้องเสียภาษี รายรับรายจ่ายเฮาตกเดือนละจักหมื่น จักแสน จั่งสิได้เสียภาษีจั่งซี้นะพี่น้อง ก็บ่รู้เนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าอยากถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนที่สิไปถามเพิ่น ถามทางไอ้ราชการ หรือใครถามทางอำเภออิหยังเพิ่นน่ะ ที่เพิ่นสิพาไปถามนะพี่น้อง มันจำเป็นต้องไปถามบ่ หรือว่าต้องรอให้เพิ่นแจ้งใบมาให้เฮาก่อน เฮาจั่งสิไปจั่งซี้ หรือว่าถ้าเฮาแบบว่าไหวตัวทันคือไปถามก่อนแล้วผ่อนเรื่อยๆ เรื่อยๆ หรือเปล่า ทางแฟนบ่าวเซนว่าอยากให้ไปถามก่อน อยากให้ไปถาม แล้วก็ถ้าว่า เออ เธอต้องเสียยอดนี้เด้อ เท่านี้เด้อ แบบนี้เด้อ ว่าเพราะว่าวงเงินเข้าบัญชีของเธอมันหลายแล้ว คือเธอต้องผ่อนจ่ายก่อนที่เขาสิตรวจสอบจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิดีกว่าบ่หรือจั่งใดหั้นนะ แต่ว่าทางบ่าวเซนน่ะก็สิเอียงไปทางแฟนอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นห่วงเนาะ เพิ่นแบบว่าย้านเสียภาษีย้อนหลังพี่น้อง ย้านแบบว่าเขาบวกหั้นนะ แต่เรื่องตัวนี้ก็ได้ถามแม่สายป่านนั่นล่ะ เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวลองไปถามเบิ่งก่อน ว่ามันเสียจั่งใดแบบใดเนาะ บ่าวเซนก็ยังบ่รู้เลยนะพี่น้อง แต่ว่าปี 70 นี่เพิ่นสิตรวจสอบอีหลีหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะพี่น้อง ตัวนี้เราก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าบ่าวเซนก็บ่เคยรู้ บ่เคยสิมาเสียภาษีอิหยัง รายรับรายจ่าย หรือว่าแบบใด ยอดมัน เงินเดือนต้องขนาดนี้ต้องเสียภาษี หรือว่ารายรับรายจ่ายเราหลายกว่านี้มันต้องเสียภาษีนะ บ่าวเซนก็บ่รู้ ก็เลยมาถามเป็นความรู้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดพอรู้ก็บอกบ่าวเซนแหน่ แต่ว่าทางแม่สายป่านน่ะเพิ่นก็บอกว่า ให้เว้าความจริงเนาะ ก็คือแบบว่าเงินที่เข้าบัญชีบ่าวเซนนั่น เพื่อที่สิเอาเงินสดซื่อๆ เป็นบัญชีฝากการถอน เอาง่ายๆ ซะ โอนให้เราปุ๊บแล้วก็ให้เราถอนให้จั่งซี้นะ โอนให้เราปุ๊บแล้วก็ให้เราถอนให้ เพิ่นก็เว้าความจริงเพิ่นแหละ ให้ไปถามเขาแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดหั้นนะ เพราะว่ามันเข้ามาในชื่อของเราจั่งซี้นะ บ่าวเซนก็บ่รู้เนาะ ก็บ่รู้อีหลี ก็เว้าง่ายๆ ก็บ่รู้หั้นล่ะพี่น้อง ว่าการวงเงินที่มันเข้าสูงขนาดนี้ มันสิต้องเสียภาษีจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วกลับมาบวกกับค่าแรงเรา มันเกินยอด 700 เหรอ หรือ 600 นี่นะ บ่าวเซนก็บ่แน่ใจเนาะ มันต้องเสียภาษีทุกคนพี่น้อง มันต้องหักเดือนต่อเดือนจั่งซี้นะ มันแม่นบ่จั่งซี้นะ คือประกันชีวิตคันว่าเราสิไปเฮ็ด เราก็ต้องเสี่ยงในการเสียภาษีจริงๆ หรือเปล่าจั่งซี้นะพี่น้อง บ่าวเซนก็อยากรู้คือกัน เพราะว่าจั่งใดค่าแรงบ่าวเซนมันก็เกินยอดหั้นอยู่แล้วนะพี่น้อง ผู้ใดพอรู้พอหยังแหน่ก็ทักมาบอกบ่าวเซนแหน่เด้อ แล้วก็แจ้งมาบอกบ่าวเซนแหน่ บ่าวเซนเป็นตาไปถามบ่ หรือว่าบ่ต้องไปดอก รอเขาแจ้งก่อนจั่งไปจั่งซี้นะ ให้ไปถามก่อนบ่ หรือว่ารอที่เขาตรวจสอบอีหลีเราจั่งไปจั่งซี้นะ อันนี้ก็คือมาถามพ่อแม่พี่น้องที่รู้เนาะพี่น้อง ก็คือจั่งคลิปภาษีหั้นนะพี่น้องเอ้ย ที่เห็นนำ ก็บ่ได้เว้าให้พ่อแม่เชฟกระทะเนาะ อิหยังเนาะ ที่เพิ่นได้เงินจากรายได้ทางออนไลน์ซี้นะพี่น้อง แบบว่ามันต้องเสียภาษีทางอิหยังแบบจั่งใดนะ อันนี้บ่าวเซนก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็เริ่มได้รายได้จากจุดนี้แล้ว มันสิต้องจำเป็นต้องไปเสียภาษีหรือเปล่า หรือแบบใดนะ บ่าวเซนก็บ่รู้เนาะ ก็เลยว่าถามพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นนะ แต่ว่ากังวลบ่ก็กังวล ก็เลยว่าอยากไปถามพี่น้อง ทางแฟนเพิ่นก็เป็นห่วงหั้นล่ะ ก็เลยว่า เพิ่นฟังมาว่าปี 70 เพิ่นสิตรวจสอบรายรับรายจ่าย แล้วก็ต้องเสียภาษีทุกคนนะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าเราต้องไปถามก่อนบ่จั่งซี้นะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจั่งสิว่ากันอีกทีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิถามแฟนอีกที เดี๋ยวมื้อไปสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีกที แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮอดมื้อไป ก็เลยเฮ็ดคลิปนี้เพื่อสิถามพ่อแม่พี่น้องที่เคยเสียภาษี รายรับรายจ่ายมันหลายจั่งซี้นะพี่น้อง มันสิเสียภาษีเท่าใด จั่งใด แบบใด ยอดมันเดือนต่อเดือนนี่มันต้องตกประมาณเท่าใด เราจั่งสิเสียภาษี คือเอาง่ายๆ ยอดเดือนหนึ่งมันตกประมาณ 30,000 เราต้องเสียภาษีเท่าใดจั่งซี้นะพี่น้อง เราก็บ่รู้เนาะ บ่าวเซนก็เลยมาถามพี่น้องจั่งซี้ ผู้ใดพอรู้ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวเซนแหน่เด้อ บ่าวเซนก็บ่รู้จักคือกันว่าจำเป็นต้องไปถามบ่ หรือว่าบ่จำเป็นที่ต้องไปถามหั้นนะ ให้เขาตรวจสอบก่อนจั่งไปเสียให้เขา คือจั่งใด ให้เพิ่น ทางเพิ่นจั่งซี้บ่ คือจั่งใด ทางอันที่เพิ่นตรวจสอบมาบ่ คือจั่งใดเนาะ คลิปนี้ก็คือขอความรู้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ขอความรู้อีหลี ก็คือบ่ได้มาดราม่าเรื่องแม่สายป่านนี่จั่งใดเนาะ ยอดตอนนั้นเฮาก็คือตอนนั้นเฮาก็อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเนาะ เป็นครอบครัวเดียวกัน เฮามีบัญชีเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ เฮามีบัญชี เฮาก็เพื่อที่สิกดธนาคารของเฮาเพื่อที่เอาเงินให้เพิ่นจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็บ่ได้คิดอิหยังเรื่องพวกนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะพี่น้อง มันก็เป็นครอบครัวกันเนาะตอนนั้นเนาะ แต่ว่าถ้ามันเสียอีหลีก็จั่งสิว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่คลิปนี้ที่มาถามพ่อแม่พี่น้องก็คือว่าเฮาจำเป็นต้องไปถามเพิ่นก่อนบ่ หรือว่าให้เพิ่นแจ้งใบมาให้เฮาก่อนบ่ เฮาจั่งไปเสียจั่งซี้นะพี่น้อง ก็คืออยากมาถามพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเคยแบบว่ารายรับรายจ่ายมันสูงนะพี่น้อง บ่าวเซนก็อยากจะมาถามเรื่องพวกนี้เนาะ อ่ะ พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อ พี่น้องผู้ที่รู้ ผู้ที่รู้จริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่แบบว่าธุรกิจแบบว่า คันว่าผู้มีธุรกิจหรือจั่งใดที่เบิ่งคลิปบ่าวเซนนี่เนาะ ก็แบบอยากให้บอกบ่าวเซนแหน่ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพราะว่าบ่าวเซนก็อยากมีประกันสังคมคือกันเนาะพี่น้อง อยากมีประกัน อยากมีหยังประกันทุกอย่างนะ เฮาต้องไปเฮ็ดจั่งใดนะ ต้องเสียภาษีก่อนบ่ แต่ว่าเรื่องเสียเฮาก็ต้องยอมรับตามที่เพิ่นเว้าเนาะ เพราะว่ารายรับรายจ่ายเฮามันสูงอีหลีนะพี่น้อง ต้อง ตามที่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่รู้เนาะ เราบ่สามารถเว้าได้ก่อนนะพี่น้อง เราต้องไปถามก่อน แต่ว่าก็เลยมาถามพ่อแม่พี่น้องก่อนหั้นนะว่าจำเป็นต้องไปถามบ่หั้นนะ อันนี้ก็จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่ ผู้ใดที่รู้จักอีหลี รู้จักแบบเคยเฮ็ดธุรกิจ หรือว่ายอดรายรับรายจ่ายมันสูง ต้องเสียภาษีอีกจริงๆ ต้องไปติดต่อผู้ใดแบบใดจั่งใดนะ มาบอกบ่าวเซนแหน่เด้อ ก็ฝากขอบคุณหลายๆ คุณที่แบบว่ารู้จักอีหลีเนาะ มาบอกบ่าวเซนเนาะ บ่าวเซนก็สิอ่านคอมเมนต์เลยภายในคลิปนี้เนาะพี่น้อง ก็จั่งว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าว่าก็สิรอเบิ่งเนาะว่าคอมเมนต์ FC สิว่าจั่งใด บอกจั่งใดเนาะ จั่งสิมาตอบพ่อแม่ FC อีกทีหนึ่งเนาะ หรือสิให้ไปถาม หรือว่าบ่ได้ให้ไปถามเนาะ ก็จั่งสิมาบอกอีกทีนะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาให้คำแนะนำเนาะ เข้ามาให้คอมเมนต์ว่าจำเป็นจั่งซี้จั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ขอบคุณครับ